ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาเช็ควงจรของไดชาร์จกันนะครับไดชาร์จเสียครับชาร์จแล้วไม่มีไฟชาร์จนะครับ ถ้าอยู่ในรถยนต์นะครับก็จะมีไฟรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับเสร็จแล้วก็ แบตเตอรี่ก็จะสตาร์ทรถไม่ติดครับเพราะว่าไม่มี กำลังของไฟชาร์จไปชาร์จเลี้ยงแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ดับได้นะครับก่อนอื่นเราต้อง เช็คดูก่อนครับว่าไดชาร์จเราเสียเพราะอะไร ก็ตัวนี้จะเป็นไดชาร์จของ อันติดนะครับก็เดี๋ยวมาเช็คดูเลยครับ ก็เซ็งหน่อยนะครับถ้าสมมุติซื้อ ไดชาร์จมือสองมาแล้วเอามาประกอบใส่แล้วคราวนี้ ไฟไม่ชาร์จก็ เราก็เซ็งนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวมาดูครับว่ามันเสียเพราะอะไร ก็ถอดฝาตูดมันเลยครับมันจะมีพวกแปลงถ่านพวกแผงไดโอดวงจรมันนะครับส่วนมาก ที่เขาบอกว่าไดชาร์จมัน ที่เสียบ่อยๆก็จะเป็นพวกแผงไดโอดครับมันจะจริงหรือไม่ เดี๋ยวเรามา ไขข้อสงสัยกันว่าแผงไดโอดตัวอันติดตัวนี้หรือ ไดชาร์จของรถทั่วไปที่บอกว่าแผงไดโอดมันชอบเสีย พอใช้นานๆไปอายุการใช้งานก็เริ่ม เสื่อมแล้วก็เสียครับเรามาแกะดูเลยครับ ก็ถอดน็อตออกทุกตัวเลยตัวไหนที่มันยึดอยู่นะครับ อันดับแรกเช็คด้วยสายตาก่อนนะครับว่า มัน เกิดจากอะไร ตัวนี้ชุดคัทเอาท์แปลงถ่าน ถอดออกมาทั้งยวงเลย ถ่านก็ยังใหม่อยู่ครับแล้วก็เหลือเยอะอยู่คิดว่าคงไม่ใช่แปลงถ่านแล้วล่ะ ตัวนี้ครับแผงไดโอดเป็นหน้าตาแบบนี้ จะมีตะตุ่มตะตุ่มเป็นแผงวงจรครับ ก็ถ้าเป็นบางรุ่นก็จะเป็นบัตรกีนะครับ เชื่อมติดเลยแต่ รุ่นนี้ดีหน่อยที่เป็นตัวน็อตยึดเฉยๆก็เราสามารถแกะออกมาซ่อมบำรุงได้ก็ถอดน็อตเลยครับเนี่ยมีตัวยึดอยู่จากไอ้แผง ข้างในนะครับเป็นแผงคอยเขาเรียกว่า ไปดูชื่อเอาครับมันมีศัพท์อยู่ ครับถ้าเราบ้านๆเราก็บอกว่าเป็นแผงขดลวดครับ ขดลวดทองแดง ที่มันยื่นออกมา ส่วนตัวนี้เป็นแกนมันครับแกนมัน เขาเรียกทุ่นหรืออะไรสักอย่างทุ่นมัน ก็มีการใช้งานก็จะสึกครับเห็นไหมครับรอยกินถ่านเยอะเลย ตัวนี้ถอดออกมาเลยครับ เนี่ยตัวนี้ครับที่เขาบอกว่าชอบเสียกันแผงไดโอด อันดับแรกให้เช็คด้วยสายตานะครับดูครับมีรอยไหม้ไหม ข้างหน้าข้างหลังครับดู ส่วนนี้ข้างหน้าเห็นไหมตาตุ่มนี่คือพวกไดโอดแล้วหงายดูข้างหลัง เช็คด้วยสายตาครับตอนนี้ผมเห็นแล้วครับด้วยสายตา เห็นไหมครับมีรอยไหม้เนี่ย นี่คือการเปื่อยละลายนะครับ ตัวนี้ครับมีรอยไหม้แล้วก็ พลาสติกหรืออะไรตรงนี้เริ่มเปื่อยนะครับยุ่ยเห็นไหมฮะ สองตาตุ่มเนี่ย เนี่ยเป็นตาตุ่มอยู่นะตัวนี้เริ่มบวมแล้วก็มีรอยไหม้นะครับตาตุ่มสองตาตุ่ม เป็นรอยไหม้ส่วนฝั่งนี้ ก็ยังไม่มีรอยไหม้ ถ้าเสียตัวไหนสักตัวจุดสักจุดก็ระบบเสียหมดครับ ตัวนี้มันจะเชื่อมไฟจากขดลวดตรงนี้ครับ4จุดบางรุ่นก็จะมี3จุดนะครับตัวนี้มี4จุดอาทิตย์มี4จุด เช็คด้วยสายตาเห็นแล้วครับตัวนี้ฝั่งนี้เห็น มีรอยไหม้ก็ ถ้าใครมีเครื่องไม้เครื่องมืออยากให้ชัวร์ก็ใช้ระบบ เครื่องมือเช็คครับเดี๋ยวผมจะวัดค่า เข้าไปตรงที่ ความ ต้านทานหรือโอห์มวัดความต่อเนื่องครับตัวนี้ก็ได้ที่เป็นรูปสัญลักษณ์นี้ เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่ามันเสียจริงหรือเปล่า วัดดูเลยครับจิ้มดู ตัวนี้เป็นที่ไฟออกนะครับแล้วก็จะมีขั้วสีขั้วครับที่มันต่อเชื่อมทองแดงเนี่ยจิ้มดูเลยครับ มองเห็นหรือเปล่า โทษนะครับใช้ตีนด้วย จิ้มดู ฝั่งนี้มันมีรอยไหม้เนาะมุมนี้มีรอยไหม้เดี๋ยวจิ้มดู สลับขั้วนะครับมันต้องเหมือนกันนะครับตรงนี้ไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงขั้วนี้ไม่มีเสียงขั้วนี้ก็ไม่มีเสียง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีตัวเลขขึ้นครับฝั่งที่มันไหม้นะครับ เห็นครับมีตัวเลขแสดงว่าช็อตวงจรช็อต ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นส่วนตัวนี้ขึ้น ไม่เหมือนชาวบ้านเลยมีตัวเลขขึ้นก็หงายมาดูจริงๆด้วยครับ วงจรตัวนี้ช็อตเห็นไหมฮะเนี่ยมีรอยไหม้ ส่วน3ตัวนี้ไม่ขึ้น โอ้ คราวนี้เรามาสลับขั้วกัน เดี๋ยวเอาสีแดงมาเป็นตัววัดเอาสีดำมา จิ้มตรงนี้แทนเรามาจิ้มดูอีกที ปึ๊บ ตัวนี้มีค่าของมันอยู่55นะครับโอเค หลังจากนั้นตัว ขดลวดที่2 56ใกล้เคียงกันครับขดลวดที่3ที่มันมีช็อตนะครับ ตัวนี้เสียนะครับเห็นไหมครับวงจรขึ้นไป90แสดงว่าช็อตไม่เหมือนชาวบ้านตัวนี้ใกล้เคียงกันส่วนตัวที่3 ตัวที่3ก็ เสียนะครับนี่เสียไม่ขึ้นเลยแสดงว่าเช็คง่ายๆคือ ตรงที่เป็นรอยไหม้ครับขั้วนี้2จุดนี้ไหม้ ก็เปลี่ยนทั้งแผงครับ เอาง่ายเปลี่ยนแค่นี้พอเช็คแค่นี้พอไม่ต้องไปเช็คบวกฝั่งลบจริงมันเช็คได้หลายจุดอยู่ แต่เราเช็คด้วยสายตามันก็เห็นแล้วครับว่า2จุดนี้ไหม้แน่นอนมีรอยไหม้ เอาเป็นแนวทางครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามก็ไปซื้อชุดนี้มาเปลี่ยนใหม่ครับแผงตัวนี้ เป็นโรคประจำของพวกไดชาร์จแผงไดโอดชอบเสียกัน ก็แล้วแต่ราคาแต่ละยี่ห้อนะครับโอเคครับ